อ่ะมาชั่วโมงที่สองเก้านาฬิกาเก้านาทีอ่ะถ้า
อืม จะบอกว่าเมื่อกี้พักเบรกนะนั่งฟังเพลงเต็มๆแล้วเช้าวันใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
<laughs> เอออ่ะเข้าไปเข้าไปดูกันได้ในเพจของพรรคประชาธิปัตย์นะฮะลงมาเมื่อหนึ่งชั่วโมง
จะบอกว่าคุณจุรินทร์แบบเขาหวีผมซะแบบเรียบแปร่เลย
เออขี่ม้าขาว
โดดเด่นกว่าทุกคนเลย
ขี่ม้าขาวอืม
เออแต่ละคนนะพวกบรรดาแกนนำอะไรของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาก็จะแบบอื้อหือมีบทบาทนะ
อ่า
สักนิดสักหน่อยอุ้ยทำไมไม่มีติ่งมาริกาก็ไม่รู้เนี่ย
มีมีเห็นเห็นอยู่ช็อตหนึ่งนั่งนั่งเสื้อขาวอยู่อย่างเงี้ย
หรออยู่ไหนอะ หรอ
<laughs> เออมีมีอยู่มีอยู่
ตายฉันพลาดไปได้ยังไงเนี่ย
ไม่ได้นะเขาเป็นมือขวาคุณจุรินทร์
นั่นไง
ต้องมีเลยแหมจริงๆต้องแบบมีบทเด่นกว่านี้นะ
อ่า อืมนั่นน่ะสิ
เออแต่ว่าแต่ว่าคนที่บทบทเด่นเนี่ยก็คือน่าจะเป็นมาดามเดียเพราะว่าเดินนำเดินตรงกลางเลยแล้วนำ young generation
อย่านะคุณองค์อาจนะเขาเริ่มก่อนเลยนะเขาโบกธงก่อนคนแรกเลยแหม
แล้วก็มีอะไรนะปล่อยนกพิราบอ่านะอ่ะไปดูกัน
เออ โอ้หลายคนเลยอ่ะเออคุณบัญญัติเงี้ยคุณบัญญัติเงี้ยอืม
เพลงเช้า เช้าวันใหม่เออ ก็ดูอ่ะเป็นอะไรแปลกใหม่ดีนะเออแต่ว่าจะทำให้คะแนนกระเตื้องขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะอ่าเข้าไป
อืม นี่แต่ว่ามันอาจจะโดนใจในเนี่ยในในในช่วงอายุขนาดเนี้ยแต่ว่าเด็กๆเนี่ยไม่รู้ไงว่าเด็กๆเขาจะรู้สึกยังไงเนี่ย
เออ ใช่อุ้ยเด็กๆเด็กๆเขาไม่เอาไม่เก็ตอ่ะเพราะว่ามันนี่มันแนวแบบแนวคนมีอายุหน่อยนะแนวแนวนี้เนี่ยถ้าเด็กรุ่นใหม่อาจจะต้องแบบเป็นแรปเป็นอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
เออ อืม อ่ะ เออเออเออใช่ใช่แต่ต้องไปทำใหม่มั้ง
<laughs>
<laughs> แรปหรือไม่อีกทีนั่นไงทรงอย่างแบดไปเลยนะ
เออ อ๋อ
<laughs> ต้องร้องวากไปเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้ทรงอย่างแบดกระแสไอ้นี่แล้วนะค่อยๆดาวลงเดี๋ยวนี้เขาอะไรนะแวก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 อะที่ที่เด็กมัน
อ่ะฮะ อ่า
เด็กเต้นกันทั้งประเทศอะ
เหรอ
แต่ไม่แต่เด็ก
เออเราตามไม่ได้เนี่ยคุณ
ที่แบบโยกสะโพกอะ
คุณโอคุณออดห้าเก้าเขาบอกว่าเนี่ยวันเนี้ยไปร้องที่เซ็นทรัลบางนาเออทรงอย่างแบดอืมแต่เด็กเขาก็ยังร้องอยู่นะ
ทรงอย่างแบดเหรออ๋อ เด็กก็ยังชอบอยู่ยังชอบอยู่
เมื่อวานนะเมื่อวานไปซื้อของเมเจอร์เงี้ยเออก็จะมีไม่ไม่หันไปดูนะแต่ได้ยินเด็กอะคนร้องเพลงแล้วแม่ก็แม่เขาก็บอกว่าอ่ะร้องไปร้องไปเราเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านนะร้องไปเรื่อยๆ
เออ <laughs>
<laughs> คือหมายว่าลูกจะได้ไม่เหนื่อย
อ๋อมีแบบสิ่งสนใจอะไรอย่างนี้ไงนั่นแหละไม่พอดีพอดีดูในเดี๋ยวคือดูใน TikTok ตอนนี้เหมือน
เออเออ ขำอ่ะ อืม
เอ ไอเอ
อืม
ไอ เอาอัลกอริทึมของของ
อืม
TikTok อะเหมือนจะไม่ค่อยชงทรงอย่างแบดเท่าไหร่แล้วตอนนี้จะเป็นไอเพลงอะไรอะแวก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 อะ
อืม อืม แต่อันนี้คือเพลงอะไรของคะ
มันเป็นเพลงพม่าหรือลาวหรืออะไรสักอย่างแหละแต่ว่ามันนิยมในบ้านเราแล้วเด็กมันก็ทำท่าเต้นแบบยกโยกสะโพกอะ
อืมอืม อืม อืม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 
แต่ว่ามันเต้นแบบแนวแบบเหมือนพวกไอ้นี่มากกว่าแบบเหมือนโป๊ะโป๊ะโป๊ะอะ
ว่าไปเดี๋ยวนี้คือเพลงนะไม่ต้องทำอะไรมากมายเลยนะเอาแบบง่ายๆให้เข้าหูติดหูแค่นั้นก็ดังแล้วอะ
ใช่เอาแค่ แค่สองสามประโยคอะท่อนแยกอะแค่นั้นแหละ
เออ เออ
เพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นเพลงในทางการเมืองนะก็ต้องเนี่ยมีการแต่งเพลงกัน
อืม อื
แต่เพลงลุงป้อมนี่ไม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 ่ขึ้นเลยนะเขาเรียกว่าอะไรนะเพลงล่าสุดเนี่ยลุงป้อมเจ็ดร้อย
ม เออ
โอ้
อืม
ลุงป้อมลุงป้อมเจ็ดร้อยอะไรเนี่ยจำได้แค่นี้แหละอ่า
เออ เออนี่มีคนบอกว่าในเพลง เอ็ม วี ไม่มีอภิสิทธิ์ไม่มีจุติไม่มีตันจิตภัทรและไม่มีสาธิตปิตุเดชะเออเนาะ
เออไม่เห็นแต่คุณอภิสิทธิ์อันนี้เข้าใจได้ว่าเขาก็ไม่นะ
เออ อืม
แต่ว่า
เออแต่ไม่มีตันเนี่ยแปลกเนาะ
ตันไม่อยู่เปล่าช่วงนั้น
เออไม่อยู่มั้งเออใช่ที่เขาไปนี่ไงอะไรนะ
<laughs> อันนี้น่าจะถ่ายอันนี้
ดูไบอ่ะไปดูไบอ่ะงานอะไรของ
คือใช่คืออันนี้มันน่าจะถ่ายมาเป็นเดือนแล้วล่ะแต่ว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ถูกเพราะว่าตันเนี่ยเห็นไปต่างประเทศตลอดไปงานของตำรวจด้วยอืม
อืม อืม เออเออ อืมอืมเป็นไปได้เป็นไปได้
ไม่ใช่จะย้ายพรรคนะ
อ้าวแล้วอย่างคุณจุติอ่ะ
<laughs> จุตินี่แหละเออเป็นประเด็นใจ
เออ ไม่แต่ว่าคุณจุติเนี่ยมีข่าวออกมานะว่าคือตอนเนี้ยเรื่องของปฏิริษีเนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์อ่ะ มีการประเมินกันเอาไว้ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ว่าการเลือกตั้งงวดเนี้ยคะแนนปฏิริษีเนี่ยของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยคือบวกลบคูณหารแล้วเนี่ยจะได้สสอย่างน้อยเนี่ยประเมินนะเขาประเมินไว้สิบคน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นสิบคนเนี่ยนะลองคิดดูดิเอาแค่นะคุณอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์คุณชวนคุณบัญญัติก็สามแล้วที่จะเข้ามาเป็นสสปฏิริษีใช่ไหมที่ทางคุณจุรินทร์บอกว่าจะจะเชิญมาแล้วก็ต้องมีผู้บริหารของพรรคปัจจุบันนี้คุณจุรินทร์คุณเฉลิมชัยคุณนิพนธ์ก็หกแล้ว
อ่า ค่ะ
เพราะนั้นมันเหลืออีกสี่อ่ะ
เออ
แย่งกันอุตลุดแน่ๆแล้วคุณจุติเองเนี่ยมีข่าวออกมาไงบอกว่าคือคุณจุติเนี่ยตอนนี้รอ รอลำดับปฏิริษีค่ะ
อ๋อ
เออคือถ้าหากว่าลำดับปฏิริษีไม่ดีเนี่ยคุณจุติก็จะย้ายมาอยู่รวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีข่าวออกมาว่าอย่างนั้น
ย้ายเหรอ อืม เออ
อืม
โอ้โห
อืม
นะก็มันก็มองได้เหมือนกันนะจากเพลงนี้
อืม
<laughs> ประมาณว่าฉันไม่รู้ฉันจะอยู่หรือเปล่าฉันไม่ไม่ฉันไม่มาถ่ายฉันไม่มาถ่าย
เออ โอ้เดี๋ยวเราลองมานั่งคิดดูนะเออคงแย่งกันเนาะสี่สี่เก้าอี้เนี่ยจะเป็นของใครไง
เออ เออ
ว่าต้องมีคุณหญิงกัลยาอยู่ละหนึ่งอ่ะ
อ่า
เออแล้วต้องมีพวกบรรดาแบบอาวุโสอ่ะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่ได้เลยนะ
อืม เหรออย่างคุณ
เรื่องลำดับอาวุโสเงี้ย
อย่างคุณหญิงกัลยาแกจะวางมือแล้วมั้งจะวางมือไหม
ดูท่าทางไม่น่าจะวางมือเลยนะ
เออ <laughs> ยังแข็งแรงเนาะ
<laughs> ขนาดโดนอะไรโดนโจมตีอ่ะจากในพรรคเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่เคยหลุดจากเก้าอี้เลยนะ
เออ
อ๋อ
อ่า
เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีคนก็แจ้งมาบอกว่า
อ่า
คุณจุลินเนี่ยนะอายุคุณจุลินน่ะตอนช่วงที่ได้เป็นรัฐมนตรีอ่ะอายุเท่ากับอุ๊งอิ๊งตอนเนี้ย
อ๋อสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบห้าอ่า
อืม เออ คิดดูเป็นรัฐมนตรีอายุสามหก
โอ้โห เออ
อายุสามหกแล้วก็ได้เป็นรัฐมนตรีตอนปีสามห้า
เอออ๋อ
เออ อืม
โอ้โห
เอาแต่ว่าเดี๋ยวถ้าอุ๊งอิ๊งเนี่ยอายุขนาดนี้เขาจะได้เป็นนายกนะ
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้เป็นรัฐมนตรีนะ
ความจริงอ่ะอุ้งอิงเนี่ยก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะสั่งสมประสบการณ์ไปได้ก่อนนะเพราะว่าคราวนี้ก็อาจจะยังไม่พร้อม
อืม เออ นี่แหละเป็น นี่แหละเป็นเป็นประเด็นไงที่หลายคนเขาก็แบบเริ่มมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าอย่าลืมว่าสถานการณ์ในวันนี้มันไม่เหมือนกับอดีตที่ผ่านมานะมันมีอะไรที่แบบละเอียดอ่อนมากเลยอะเอาแค่สถานการณ์โลกของเราอะปัจจุบันเนี้ยโอ้โหคุณเอ้ย
อืม อืมอืม เออ ใช่ อืม
อืมเมื่อวานไบเดนหัวทิ่มอีกแล้ว
อันไหนอ่ะเอาเห็นบินไปยูเครน
นั่นแหละพอกลับจากยูเครนกลับบ้านนะ ขึ้น Air Force One ก็หัวทิ่มเลย ได้ข่าวหัวโนเลยอ่ะ
อ๋อ อาจจะแบบโอ้โหเห็นแบบเดินทางแบบเป็นเรื่องลับมาก
เออ
ตื่นเต้นแทนนักข่าวนะเขาบอกว่าปกตินะนักข่าวทำเนียบขาวที่จะไปกับ
อืม
Air Force One เวลาประธานาธิบดีสหรัฐไปไหนเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบสามคนแล้วคราวนี้เนี่ยเขาเลือกแค่สองคนคือช่องหนึ่งนักข่าวกับช่างภาพ
อืม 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 อืม
แล้วก็แบบมา
ส่วนใหญ่ เอ เอฟ พี อะตามตลอด
อ๋อเอออาจจะเป็นของ เอ เอฟพี
ที่คือเอ
มั้ง
เอฟ พี เนี่ยตามตลอดก็ถามกับ เอ เอฟ พี ตอนนั้นช่วงที่ทำงานอยู่ด้วยอยากรู้มากเลย
เออเออ
ก็บอกเออนี่เขาสนิทเขาสนิท จะตามทุกครั้งไม่ว่าจะไปไหนเลย
เออ
คือมาเมืองไทยเมื่อไหร่เนี่ยคือรู้แล้วว่า เอ เอฟ พี เขาต้องตามมาด้วยทุกครั้ง
อ๋อเออเออ
อืม
นี่แหละโอ้
อืม อ่ะก็สำหรับนะกกตเนี่ยเออถ้าพูดถึงเรื่องของกกตนะที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะมีคำวินิจฉัยกันออกมาเนี่ยช่วงวันที่สามมีนาคมนี้นะอาจารย์วิษณุบอกแล้วบอกว่าจะไม่มีการไต่สงไต่สวนไม่มีอะไรละไม่มีส่งไม่มีสอบอะไรละวันนั้นเนี่ยตัดสินเลย
ค่ะ อ่า เออ
เออว่า สิ่งที่กกตยื่นไปอ่ะเรื่องของปมประเด็นเรื่องคนต่างด้าวเนี่ยเออว่าจะถูกไม่ถูกอะไรเงี้ยจะถูกจะผิดยังไงแต่ว่าทางกกตเขาก็ออกมายืนยันแล้วว่ามันไม่มีผลอะไรเขาเตรียมไว้หมดทุกหน้าแล้ว
ค่ะ อ่า
เออซึ่งถ้าหากว่านะ ต้องตัดปมของคนต่างด้าวออกเนี่ย
อ่า
มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่นะแปดจังหวัด
อืม
แปดจังหวัดที่ว่านี้คือสี่จังหวัดเนี่ยจะมีสสลดลงจะมีที่ตากเชียงรายเชียงใหม่สมุทรสาครเชียงรายเชียงใหม่นี่แหละโหส่งผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยเลยแต่ว่ามันก็ลดลงแค่แบบคนเดียวอะ
ค่ะ
เอออย่างตากเนี่ยนะจากสสสี่คนก็จะเหลือสามเชียงรายเนี่ยจากแปดจะเหลือเจ็ดเชียงใหม่เนี่ยจากสิบเอ็ดเหลือสิบสมุทรสาครเนี่ยจากสี่เหลือสาม
อืม
เอ่อส่วนนะที่เพิ่มอ่ะจะมีอุดรธานี
ค่ะ
เก้าเป็นสิบเนี่ยแหละก็เลยทำให้พื้นที่ภาคอีสานนะนะจากหนึ่งร้อยสามสิบสองจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามไงเออ
อืม
แล้วก็ลพบุรีเนี่ยจากสี่ก็จะเพิ่มเป็นห้านครศรีธรรมราชจากสสเนี่ยเก้าคนก็จะเป็นสิบคน
ค่ะ
ปัตตานีเนี่ยจากสี่ก็จะเป็นห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้พื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็จะมีสสเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
อันนี้ก็จะส่งผลดีกับพรรคประชาธิปัตย์นะ
อ่า
เออเพราะว่าจากเดิมห้าสิบแปดเนี่ยสำหรับภาคใต้ก็จะเป็นหกสิบ
อืม
อืม นี่ เหนือ เหนือนี่จะเหนือนี่จะลดเหลือสามสิบหกกลางก็จะลด แปดสิบแปด
อืม
เออภาคอีสานก็จะเพิ่มหนึ่งร้อยสามสิบสามใต้ก็จะเพิ่มห้าแปดเป็นหกสิบ
อืม อืม
อืมนี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแต่ว่ารอดูศาลรัฐธรรมนูญว่าจะตัดสินออกมาว่ายังไง
อ่า
อืม ประเด็นยุบสภาก็เห็นไหมอาจารย์วิษณุพูดเมื่อวานนะก็ดูเหมือนว่าจะ
ใช่ก็อยู่ในชาร์ตเลยอ่ะสิบห้ามีนา
อืม แต่ว่า
แต่ว่า
อาจารย์วิษณุเมื่อวานพูดเหมือนว่ามันจะเร็วขึ้นกันน่ะ
ก็คืออาจจะเร็วคืออย่าเกินคืออาจารย์พิสุพูดว่าอย่าไม่อยากให้เกินสิบห้ามีนาแต่ว่าท้ายที่สุดก็อยู่ที่นายก
อยากให้เร็วเออ อืม เออ เพราะอะไรไม่รู้เนอะว่าไม่อยากให้เกินสิบห้ามีนาเนี่ย
มันจะถ้านับวันแล้วมัน
มันมันเกี่ยวกันอะไรเออ
นับวันแล้วมันในนี่หรือเปล่ามินเมหรือเปล่า
ทำไมถึงเมื่อวานดูซุ้มเสียงแบบอาจารย์วิษณุเหมือนว่าอยากให้มันเร็วอ่ะ
เออ
เออ
มินเม
นั่นงั้นไม่ใช่วันธงชัยสิ
ใช่ไงสิบห้าเออก็ต้องสิบห้าวันธงชัยไง
เออไม่แต่ว่าถ้าเร็วไง
อ๋อถ้าเร็วก็ไม่ใช่
เออ
ถ้าเร็วก็ต้องไปเอาเลข
เอาไปเล่นที่เก้ามั้ง
เก้าหรือเก้าหรือสิบหรือสิบเอ็ดสิบสองอะไรประมาณเนี้ยเออ
เก้า เออเออไม่เก้าก็สิบอะไปดูดิ
เออสิบเอ็ดก็ได้เลขนายกหนึ่งสองหรืออะไรประมาณเนี้ย
ทำไมอะเลขนายกหนึ่งสองละ
ก็นายกหนึ่งสองสองหนึ่งไง รุ่นเตรียมทหารรุ่นสิบสอง
อ๋อ อ่าอืม
เออร้อยยี่สิบเอ็ดวันเกิดยี่สิบเอ็ดก็มันเลขเลขหนึ่งกับเลขสองอะเลขของนายกอะอืม
อืม อืม อืม
อ่ะ
นี่คุณคุณปัณวิทย์ก็บอกทำแล้วเท่ากับปฏิรูปตำรวจทำอยู่เท่ากับปฏิรูปตำรวจทำต่อไปเท่ากับปฏิรูปตำรวจอืม
<laughs>
คุณโชคดีบอกว่าผมเชียร์อุ๊งอิ๊งครับขอให้เป็นนายก อืม แต่ว่ามีจุดๆๆต่อนะ
คุณคุณ
เพื่อเรียนรู้งาน
คุณกวีบอกว่าเป็นวันแม็กอินไตแทนคืออะไรวันแม็กอินไตพี่เบิร์ดเหรอหรือว่ามันมีวันอะไรแม็กอินไตมันคืออะไรอืม
เออไม่รู้
นอกจากวันธงชัยนะบอกให้เป็นวันแม็กอินไตแทน
แล้ววันไม่อินตันเป็นยังไงหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ
ตอบมาด้วยนะจ๊ะ
เออใช่
คุณเก
รู้คนเดียวไม่เอานะ
คุณเกวีเอ่อ
<laughs> อืม
คุณเทพบุตรบอกว่าทำแล้วทำอยู่ทำต่อไม่เลือกลุงตู่ลุงแมวเข้ามาแน่ครับอีอีเออ
อืม อืม นี่ขำคุณเกรียงศักดิ์อะดู เอ็ม วี ของ
ประชาธิปัตย์อ่ะ
ประชาธิปัตย์แล้วขำคุณจุลินทร์คุณจุลินทร์กลัวตกม้าคุณหญิงกัลยาก็โยกซะ
นั่งเกรง
คุณเฉลิมชัยก็กำหมัดเหมือนนักแสดงหนังเลยแล้วก็หัวเราะมา อ๋อเขาบอกว่าก็เบิร์ดก็วันธงชัยไง
อ๋อธงชัยแม็กอินไต
เออ
อ๋อ อูตายแล้วเราไม่ get ขออภัย
นี่ไงคุณเกตคุณเกตก็บอกมาก็วันธงชัยไงคะ
เออ อ๋อวันธงชัย
เดี๋ยวนี้หัวพวกเรามันไม่ลื่นนะคะ
แม็กอินไต
<laughs> หัวพวกเรามันไม่ลื่น
เออโอ้โหนะ
อืม
คุณปิยะชัยบอกว่าคุณเล็กบอกลุงตู่จะถอดใจเหรอคะผมว่าลุงป้อมควรจะถอดใจมากกว่าอ๋อไม่มันเป็นข่าวลืออยู่ช่วงหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันไม่มีวี่แววของความถอดใจเลยนะฮะ
อืม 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 วันนี้ลุงป้อมจะไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวรอดูไม่แน่อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ก็ได้เนาะหรือเพราะตอนกลางคืนแกจะไปไหนกันไปเยาวราชเหรอก็ไปมาแล้วนะจะไปกินอะไรเยาวราชเหรอ
เออ อืม อืม หืม
อืมเพราะว่าไอ้ผัดซีอิ๊วก็เงียบไปเลยช่วงนี้นักข่าวไม่ว่าง
อาจจะไปกินที่อื่นก็ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวไปล่องลงล่องเรือไปอะไรอุ้ยล่องเรือก็ลำบากนะ
เออลงขึ้นลงอีก
อืม
เออมาเลยเลยกลายเป็นภาระของลุงป้อมเองนั่นแหละอุยตายแล้วสัปดาห์นี้ฉันจะไปไหนนักข่าวมันจ้องอยู่
เออ ไม่ทีมงานนั่นแหละทีมงานคิดกันหัวผุ
ต้องมานั่งคิดไงก็
คิดกันหัวผุเลย
เขาเขาก็เลยมาเขาก็เคยมีมาถามนักข่าวไงว่าเอ๊ะจะไปไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
โอ้โหกลายเป็นภาระอีกต้องมานั่งคิด พักมั่งก็ได้เออ
อืม
อ่ะ คุณหน่อยพรพงศ์บอกว่าเพลงแวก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 อ่านะเนี่ยแหละเพลงแต่มันท่าเต้นมันดูไงไม่รู้นะพี่มันคือเด็กเต้นมันท่ามันสำหรับ พวกเต้นโป๊โป๊อ่ะ
อืม
ชูก้นอ่ะอืมก็เลยแบบ
หรอ
ไม่ไม่รู้แต่มันก็เป็นที่นิยมกัน
คุณประดิษฐ์พรบอกว่าดีนะไม่เป็นธงชัยประสงค์สันติสามโทน
<laughs> สามโทนคู่กับสามปอ
เออ
คุณเทพบุตรบอกว่าลุงป้อมเหมาะที่จะเป็นผู้มากบารมีเหนือลุงตู่มากกว่าไม่เหมาะที่จะเป็นนายก
อืม อืม อืม
คือเหมือนให้ไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังอ่ะคอยเป็นืผู้ช่วยเช่นที่ผ่านมานั่นแหละอ่ะ
อ ม อืม
ก็รอดูนะฮะ สถานการณ์มันเปลี่ยนไป
คุณสายชนเขาบอกว่าสวัสดีค่ะสองสาวสุดแซ่บ
อืม
เห็นประชาธิปัตย์ออกนอกกรอบบ้างดูแล้วสดชื่นทันสมัยเขาทำดีก็ต้องชมเขานะคะ
เออ
เออ
ใช่
เห็นมาเห็นมาโดน
เออ
นะถือว่าโดนนะถือว่าโดนอืม
อืม
โหแต่ว่าตอนนี้นะพรรคประชาธิปัตย์เท่าไหร่อะมีสสอยู่ตอนนี้เท่าไหร่วะ
อ่า
ห้าสิบสองวะ ประมาณนี้เนาะ
ประมาณห้าสิบอ่ะ
เออเออ
คุณประสิทธิ์เลยแซวประชาธิปัตย์มาบอก
ห้าสิบสาม
เออคุณประสิทธิ์
เขาบอกอ่าทำไม
เนี่ยคุณประสิทธิ์เลยแซวประชาธิปัตย์มาบอกอย่ามัวไปทำเพลงถ้าอยากได้คะแนนต้องไปแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
เออ
เออจริงคุณจุลินทร์นะไปแก้ของแพง
ป้าอย่านาย
ฮะ
เขาก็ตอนนี้คือเขาก็จะโดดเด่นเรื่องของประกันรายได้นะเออประกันเนี่ยประกันพืชผลการเกษตร
ประกันรายได้ ประกันรายได้อ่ะ
ไม่ <laughs> ใช่ประกันรายได้ประกันพืชผลการเกษตรอ่า
เออ เออ เออ
เนี่ยก็จะเด่นอย่างจากเมื่อก่อนอะปีหกสองอะเขาก็จะไม่มีอะไรแบบมาเป็นจุดขายได้เลยใช่ปะจุดขายของเขาคือไม่เอาพลเอกประยุทธ์อย่างเดียว
เออ ใช่
จำได้ไหมที่คุณอภิสิทธิ์เอามาเป็นจุดขายอะแต่ว่างวดเนี้ย
เออ อืม
เอองวดนี้อย่างน้อยมันก็จะมีผลงานได้โชว์บ้างไง
ใช่นะ
เออ
แต่ว่า
ซึ่งเนี่ยเขาก็ต้องทำให้ได้นะ
ยังไง
สสประชาธิปัตย์เนี่ยห้าสิบสามนะเขตสามสิบสามบัญชีรายชื่อยี่สิบเพราะนั้นนะครั้งนี้คือพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องได้สสเนี่ยมากกว่าครั้งก่อนที่เขาตั้งเป้าก็คืออย่างภาคใต้เนี่ยก็ต้องได้เพิ่มมากขึ้นแล้วเขาก็หวังจะได้กรุงเทพมหานครเพราะกรุงเทพเนี่ยคราวที่แล้วไม่ได้เลย
อ่า อืม เออ
เออครั้งนี้เขาก็หวังที่จะเอากรุงเทพให้ได้เพราะนั้นเนี่ยคือถ้าหากว่างวดเนี้ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ได้เกิน ได้เกินกว่าเป้าที่ตั้งเอาไว้เนี่ยเกินห้าสิบสามเนี่ยนั่นก็หมายความว่าคุณจุรินทร์และคณะก็ได้อยู่ต่อ
เออใช่
อืมแต่ถ้าได้ต่ำกว่าเป้าปุ๊บไปกันทั้งแถบเลยนะ
แล้วก็คงจะเป็น แล้วก็คงจะเป็นรัฐบาลหรือเปล่าคือถ้าอ่าถ้ากรณีว่าเป็นฝั่งเพื่อไทยอ่ะมันก็มีข่าวเหมือนกันนะว่าพลเอกประวิตรเนี่ยไปดีลไว้แล้วกับอ่าประชาธิปัตย์ให้ร่วมรัฐบาลด้วย
อืม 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 อืม
เออแต่ก็ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า
โอ้ยแต่พรรคประชาธิปัตย์นะลำบากนะที่ กับกับพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ใช่อะเดมันจะสิ ใช่คือมันจะข้ามมันจะคนละขั้วแบบคือ
คือเขาก็ อืม
นะ
ลำบากอ่ะ นี่เขาถึงบอกกันบอกว่าถ้าเกิดว่า
เออ
ถ้าเกิดว่าคุณจุรินทร์เนี่ยนะ
อืม
ได้ต่ำกว่าเป้าที่วางเอาไว้คุณอภิสิทธิ์ก็มีสิทธิ์ที่จะได้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคและพอคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคก็จะต้องยังคงยืนยันในจุดยืนเดิม
อ่า คือไม่เอาพลเอกประยุทธ์
เออคือไม่เอาทางด้านนี้แต่ถามว่าเขาจะไปร่วม
ถามว่าเออกับเพื่อไทยไม่ได้อีกเออ
กับเพื่อไทย ก็ไม่ เนี่ยก็เลยมีการมองกันว่าเฮ้ยถ้าคุณอภิสิทธิ์มาเมื่อไหร่เดดล็อกเมื่อนั้น
ใช่เออ
ก็คือตั้งรัฐบาลไม่ได้
อืม
ทั้งสองซีกเลย
ใช่ เพราะว่าแต่ว่ามันก็มีที่มีข่าวไงบอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยเจรจากับคุณเฉลิมชัยไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้ายังไงก็มาจับขั้วกับอีกฝั่งนึงเลยซึ่งมันก็โอ้โหข้ามมันก็นะภาพลักษณ์ของประชาธิปัตย์มันก็
อืม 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 อืม
กับเพื่อไทยมันก็อยู่คนละขั้วอยู่แล้วนะฮะอืมอ่ะแต่ว่านะหลังการเลือกตั้งแล้วก็การเมืองนะอะไรก็เกิดขึ้นได้
อืม อืม
นะเผื่อใจคิดๆกันไว้นิดนึง
อืม
อืมเช่นเดียวกันในส่วนของทหารเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่คืออันนี้ไม่ได้ไม่ได้จะปลุกกระแสอะไรนะแต่ว่าต้องบอกเลยว่ากระแสเรื่องปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยคนก็คิดมองข้ามช็อตไงว่า
อืม คือ
ถ้าเปลี่ยนถ้าไม่ใช่บิ๊กตู่อ่ะถ้าไม่ใช่บิ๊กตู่เป็นรัฐบาลเป็นนายกอ่ะถ้าอีกฝั่งหนึ่งเป็นอ่ะ
อืม อืม
อะไรมันจะเกิดขึ้นแล้วยิ่งถ้าอ่ะมีการนิรโทษกรรมมีอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะวุ่นวายแล้วมันจะมีอะไรในอนาคตหรือเปล่า
อืม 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 อ้าวแต่อย่าลืมไงก็พรรคเพื่อไทยไงเขาก็บอกแล้วไงบอกว่าคือถ้าจะเป็นเนี่ยเขาก็เอาบิ๊กป้อมไงเลือกเพื่อไทยได้บิ๊กป้อมไง
ใช่ไง ก็นี่ไงถึงบอกว่าเอาบิ๊กป้อมมาเป็นตัวถอดสลักรัฐประหารแต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยโอเคลูกน้องในกองทัพก็มีแหละ
อืม อืม
แต่ว่าก็ก็ไม่ใช่คนคุมกองทัพอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็ยังคงมีความหวาดหวั่นอยู่นะว่าเอ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าก็เลยเมื่อวานนี้เจอบิ๊กบี้พลเอกณรงค์พันธ์
อืม อืม อืม
ก็เลยลองลองถามดูว่าเอ๊ะคือถามแบบแบบคุยคุยเฉยๆนะว่า
อืม
เอ๊ะเนี่ยหลังเลือกตั้งเนี่ยถ้ามันมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจเนี่ยคนเขาก็ห่วงห่วงกันนะว่าจะมีรัฐประหารบิ๊กบี้ตอบเหมือนเดิม
อืม
ไปไหว้พระสวดมนต์ <laughs> คือบอกว่านักข่าวเนี่ยอย่าไปหมกมุ่นกับเรื่องรัฐประหารเราบอกว่าเออเราแค่มันมีความหวาดหวั่นกันในอนาคตแค่นั้นเอง
อืม อืม อืม
แต่ว่าอย่าลืมว่าบิ๊กบี้เนี่ยสามสิบกันยายนนี้ก็เกษียณแล้วอ่ะสมมติตั้งรัฐบาลสิงหาใช่ป่ะเชื่อได้ว่าถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันคงไม่ใช่ภายในเดือนสองเดือนหรอกก็อาจจะข้ามปีซึ่งตอนนั้นก็เป็นผบ.เหล่าทัพชุดใหม่
อืม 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 แหมแต่ว่าปฏิวัติรัฐประหารช่วงเนี้ยก็รู้อยู่มันไม่ได้เป็นได้ง่ายๆไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ
อ่า ใช่ยาก ยากนะคือเนี่ยแหละถึงบอกว่า
<laughs>
เออนะก็เป็นความหวาดหวั่นของคนไทยแหละใช่ไหม
อืม
อ่า
คือว่าไปก็บอกไม่รู้กี่หนต่อกี่หนแล้วนะ
เออ แต่ก็แต่ก็
<laughs> เรื่องกองทัพอะ
ใช่แต่เราก็รับประกันอะไรไม่ได้ไงว่ามันจะอะไรยังไงหรือเปล่ายิ่งถ้ากรณีว่าถ้ามันเกิดความวุ่นวายเป็นจลาจลอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม อืม
อันนี้คิดไว้ก่อนแต่ว่าแต่
เออ ถ้ามันเป็นแบบนั้นอะเออ
ใช่แต่ถ้าอ่ะเพื่อไทยมีพลเอกประวิตรเนี่ยมันก็ลดบรรยากาศระหว่างกองทัพกับพรรคเพื่อไทยไปได้มหาศาลนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์นะฮะอืม
อืม อืมพอมาถึงวันนี้เนี่ยก็
อ่ะ
ดูจะเป็นไปได้สูงแล้วล่ะเรื่องของเพื่อไทยกับพลังประชารัฐอ่ะ
อืม ใช่
อืมแล้วคิดดูนะเมื่อมีเพื่อไทยมีพลังประชารัฐก็ต้องมีก้าวไกลอ่ะ
อ่า เออ
แล้วก็ต้องมีเสรีรวมไทยอ่ะ
เออเสรีรวมไทยเนี่ยมาแน่กับพลเอกประวิตรนะกับเพื่อไทย
เออ เออ ใช่เพราะว่าเพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าคือ
ใช่แต่ แต่
ร่วมได้หมด
แต่ก้าว
ยกเว้นพลเอกประยุทธ์อย่างเดียว
แต่ก้าวไกลนี่
อืม
แหม่ อ่ะแล้วถ้าเขาไม่เอาก้าวไกลร่วมรัฐบาลนี่จะยังไงเนี่ยเสียงจะพอไหม
มันก็ดูที่ว่าคะแนนอ่ะมันจะพอเสียงอ่ะมันจะพอไหมไง
เพราะว่าถ้าดึงภูมิใจไทยมาโอเคได้ถ้าถ้าภูมิใจไทยนะเพราะว่า
อืม อืม
เราก็กลัวว่าไอ้กรณีของชูวิทย์เนี่ยมันจะทำให้ท่านนายกกับทางคุณอนุทินน่ะอาจจะเกิดรอยร้าวในใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไงถ้ามีคนเอาประเด็นนี้มาแบบ
อืม อืม อืม
ไอ้โจมตีมากๆเนี่ย
แหมถ้ามีรอยร้าวในใจอ่ะจำได้ไหมวันหนึ่งอ่ะที่ภูมิใจไทยอ่ะ
อืม เออ
ไม่เข้าประชุมครมอ่ะถ้าจะมีมันก็มีตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
อ๋อเรื่อง เรื่องรถไฟฟ้าเหรอ
เออ
อืมใช่ก็ต้องมีแหละแต่ว่าเก็บความรู้สึกกันไว้
<laughs> ที่สร้างประวัติการมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วอ่ะ
เออ
เออ
ใช่เออ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเราพักก่อนครู่หนึ่ง
อ่ะอ่ะไปพักกันสักครู่ค่ะ